อ้าว กินข้าวกันนะคะ 5 โมงแล้วพี่น้อง 5 โมงแล้ว ฮ้อน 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 โอ้ย ร้อน ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายเด้อคุณแม่ พี่น้อง กินข้าว กินข้าวนึ่งให้มันหมด อั้นมันจะเสีย มันจะเสีย เนี่ย ขนาดอุ่นร้อนๆ แล้วเนาะ
แปลกๆ อย่างนั้นน่ะ กินดิบนะเนี่ย
กินดิบ แช่ช่องฟรีซ กินหลายๆ ข้าว กินเยอะๆ จะได้โตเร็วๆ พรุ่งนี้ทำน้ำพริกอ่องบ่ หืม ทำน้ำพริกอ่องบ่ พรุ่งนี้อะ
น้ำพริกเขียวส้ม
น้ำพริกเขียวส้ม เอาอ่ะ หืม จะเอาหยัง จะกินหยัง อันไหนก็สายหัวเออเออ
ไม่ได้ปอปกันแนวไอ้ปอ
อืม
ไม่ได้ปอปกันแนว
ก็ไปให้นิกกล้าไปทางเนี้ย ไปป๊อกไปทางนี้ก็ไปให้นิกกัน ป๊อกไปทางใด ก็ไปหันนะกันน่ะ
ก็มาทำงานเทศบาล
อันนิกมันเฝ้าพ่อมันอยู่มันก็ไปฮับอันนิกจ้ะ
อืม
ปิ๊กไปทางไหน
ก็คนใจนี่คุณถามว่าอย่ามีทางให้มา
อันนี้หนูไม่รู้นะ
กันเนี่ย
ต้องถามลูกยาย พรุ่งนี้เขามาพรุ่งนี้วันพฤหัสเวรเขาอะถามกัน
อืม
เงินคนถามยังมาหันคนมาจ่ายตอนอีกอะ ถามหนูหนูเป็นหูเรื่องหนูก็อยู่กับยาย ยายก็ถามคนที่รับผิดชอบคุณอะ
เอนี่แยกมันทำเนี่ยเอทำงานเนี่ย ไม่เก่งเนี่ย
เออ
ไม่เอง
หนูไม่ใช่หูเรื่อง
เออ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 บักอื่นท้อเออล่ะ
หยัง
แมว
โอ้
เออเออ
ก็ปล่อยให้มันขึ้นเนาะ
อืมอืม
มันไม่ขึ้นหอมมันอยู่ห้างหัวมัน อยู่หัวมันเนี่ย พริกเร็วอ่ะ ไก่ พริกเร็วด้วย แต่ยังกินข้าวกินข้าวไหนนะ ยังพริกเร็ว
วันหนังไปจุดธูปเทียนน่ะวันไหนอ่ะ วันพระ
วันศีลเมื่อวานเนี้ยวันศีลอ่ะ วันที่สองวันวันศีลเมื่อวาน อ๋อพอแล้ว อิ่มแล้ว ยายต้องกินให้หมดถ้วยนะเพราะกลางวันไม่ได้กิน
อืม
กลางวันไม่ได้กินข้าวอ่ะ นะคะ ไม่กินไปกินอ่ะ ไม่กินไปกินอ่ะมันข้าง ไปไปพี่น้อง กินแล้ว